ข้อมูลจากป้าทองใบระบุว่ารู้เพียงชื่อเล่นของลูกสาวว่าชื่อดาวส่วนอดีตสามีชื่อสนิมทองคำ พี่สาวสามีชื่อรอดและชื่อพินพ่อสามีชื่อเยื้อนอาศัยอยู่แถววัดไส่ใต้จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อมาถึงวัดไส่ใต้ได้ตระเวนสอบถามจากชาวบ้านแต่ก็ไม่มีใครรู้จักจากนั้นเราตระเวนสอบถามจากพ่อค้าที่แผงขายพระเขาแนะนำให้เราไปสอบถามจากคนขับเรือข้ามฟากซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่เมื่อสอบถามหาคนชื่อสนิมทองคำที่มีลูกสาวชื่อดาวเขาก็ไม่รู้จัก แต่หลังจากที่พูดคุยกันเพิ่มเติมคุณสมศักดิ์ก็นึกออกพร้อมกับบอกเราว่าคนชื่อสนิมได้เสียชีวิตไปแล้วก่อนจะพาทีมงานนั่งเรือข้ามฟากเพื่อไปสอบถามข้อมูลจากกำนันซึ่งเป็นคนเก่าแก่เช่นกันภรรยากำนันบอกกับทีมงานว่าเธอรู้จักกับครอบครัวนี้แต่ปัจจุบันเขาได้ย้ายไปจากที่นี่นานมากแล้ว
ขอขอบคุณ โตโยต้า อินโนวา ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
คุณป้าคะคนขับเรือบอกว่าคุณสนิมเสียชีวิตไปแล้ว ถ้าเราตามจากคุณสนิมไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่าลูกสาวคุณป้าอยู่ไหน กลัวไหมคะว่าเราจะไม่สามารถตาม ลูกสาวเจอ
กลัว
คุณบุญเรือนคิดว่าเราถึงทางตันหรือยัง
น่าจะหมดหวัง
โอ้หมดกำลังใจขนาดนี้เลยอย่าเพิ่งท้อค่ะ ทีมงานเราก็ไม่ท้อนะพี่สิริเนาะ
ครับ ที่ผ่านมาก็เห็นคุณป้าเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วนะครับทีมงานของเราก็พยายามที่จะ เจอตรงนี้ไม่ได้ก็คงจะต้องหาอีกทางหนึ่งนะครับเราขอเป็นกำลังใจให้คุณป้าได้พบกับคำตอบที่สมหวังในวันนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะสมหวัง หรือผิดหวังยังไงนะครับคำตอบจะอยู่ในช่วงหน้าช่วงนี้เราขอพักสักครู่นะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องช่วยคุณป้าทองใบลุ้นค่ะว่าคุณป้าจะได้พบกับลูกสาวหรือเปล่าแล้วก็วันนี้จะเป็นวันนี้ที่รอคอยของคุณป้าดังหวังหรือเปล่านะคะขอเป็นกำลังใจนะคะ
คุณพิงครับผมเชื่อว่าคนที่มาที่รายการของเราทุกคนเนี่ยก็คงหวังที่จะได้คำตอบที่ดีกลับไปทุกคน
ใช่ค่ะ
นะฮะ อย่างคุณบุญเรือนและคุณแม่
ก็
ก็เห็นบอกว่าดูรายการเราเป็นประจำแต่ว่าถ้าดูตอนไหนคนหาไม่เจอกันหรือเจอแต่ไม่มาเจอกันเนี่ยจะปิดทีวีเลยเป็นเพราะอะไรคุณบุญเรือน
อืม จริงด้วยคะปิดเลยเหรอ
ไม่ไงหมดหวังแบบไงมัน
เหมือน เหมือนเศร้าเนอะ
อืม เศร้าไม่เจอกันอะไรเงี้ยอยากอืมอยากให้เขาเจอกัน
สงสารเขาใช่ไหมคะ
อืม
ยังไงก็เราก็อยากจะให้ทั้งคู่นะคะได้รับคำตอบที่รอคอยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบคำตอบกันค่ะว่าจะเจอหรือไม่เจอค่ะ
ภรรยากำนันบอกกับทีมงานว่าจะมีก็เพียงญาติห่างๆของครอบครัวนี้ที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่จึงให้คนไปตามมาพบทันทีคุณสมพงษ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณสนิมไปขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานได้เข้าไปสอบถามในปั๊มน้ำมันเพื่อหาพ่อค้าขายลูกชิ้นเราเดินทางต่อมาที่ปั๊มที่สามเราสอบถามจากแม่ค้าถึงคนชื่อสนิมจากคำบอกเล่าของแม่ค้าแถวนี้ก็จะมีเพียงพ่อค้าชื่อตาหงิมขายของดองเขาให้ทีมงานเดินทางไปที่หมู่ที่หนึ่งตำบลท่างามระหว่างนั้นกำนันของตำบลท่างามเดินทางผ่านมาพอดีจึงให้คนพาเราไป ไม่นานเราก็มาถึงบ้านของลุงหงิมเราสอบถามเกี่ยวกับคนชื่อสนิมทองคำและมีลูกสาวชื่อดาวลุงบอกว่าเรามาตามหาถูกคนแล้วเมื่อลุงรู้ว่าอดีตภรรยาต้องการพบหน้าลูกสาวลุงจึงให้คนพาทีมงานเดินทางไปพบลูกสาวทันที และนี่ก็คือใบหน้าลูกสาวของป้าทองใบคุณดาวหรือชื่อจริงว่านุชนาถทองคำ
ไม่นึกว่าจะมีวันนี้ ไม่เคยนึกเลย
แล้วเขาได้มาไหม เขาได้มาหาแม่ไหมวันเนี้ย
เอาละต้องถามคุณพิงค์ว่า ลูกสาวมาได้หรือไม่คุณพิงค์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ
ลูกสาวใครก็ไม่รู้
้ ครับ คุณนุชนาถ
ก็เหมือนแม่อยู่นั่นแหละ
ครับแม่รออยู่นะครับ
แม่ไม่ได้โอ้ นั่นน้องลูก
จ้ะ แม่
คุณแม่ดีใจใช่ไหมเอ่ยดีใจมาก ที่ผ่านมามีใครเล่าเรื่องคุณแม่ให้คุณนุชนาถฟังบ้างไหมคะ
เคยถามพ่อพ่อก็บอกว่าตาย
ก็คงจะคิดว่าตายจริงๆอะเพราะไม่เคยได้ติดต่อเลย
ทราบถึงสาเหตุที่คุณแม่จากไปไม่ไม่ทราบเลยถูกไหม
พ่อเขาบอกว่าแม่แม่เขาเล่นไพ่เก่ง เขาพูด พ่อเขาพูดอย่างนั้นน่ะ
แล้วคุณแม่บอกความจริงสิคะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นนะลูกยังเล็กอยู่กำลังเริ่มนั่งได้เนี่ยพ่อเองจะไปหาเมียน้อยแม่ตามลงเรือไปยังจะเอาไม้ตีหัวแม่ตกน้ำตายเลยตอนนั้นน่ะอย่าไปเชื่อ ไพ่ที่ไหนมาเล่น
<laughs>
นี่จะมีเมียน้อย
โอ้
คุณแม่ตามหาเนี่ยคุณพ่อว่าไงบ้าง โกรธอยู่ไหมหรือว่า
เขาก็ดีใจ
ดีใจ อืม
แต่เห็นว่าวันนี้มีคุณพ่อฝากอะไรมาคะ
ของดองแม่
ผลไม้
อ๋อทำไมต้องฝากของดอง
ไหนคุณคุณ
พ่อขายของดอง
อ๋ออ่ะ
คุณป้อนคุณแม่หน่อยสิคะป้อนหน่อย
แม่กินหน่อยนะ
ลองดูลองดูลองฝีมือ
นะ
แล้วมันไม่มีฟันเคี้ยวเลยจะทำไงแล้ว
คุณ
อ่านิดเดียวนิดเดียว
อันนี้อ่อนนะแม่
อ่อน
อ่อน
อ่า
อืม
อ่ะน้องกินมา
อ่าน้องบุญเรือนนะคะ
อืม
หวานปะ
หวาน
ค่ะบอกรักให้เราชื่นใจหน่อยทีมตามหาตามเหนื่อยเราก็ลุ้นกัน
แม่หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกัน
อืม อืม
ได้เจอทักที
สี่สิบกว่าปี
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอย่าพลัดพรากกันอีกติดต่อกันนะคะ
ครับ อ่าฝากดูแลกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะรายการของเราขอมอบนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยให้ทั้งสามท่านนะคุณแม่ค่ะ
อืม อ่ะต่อไปนี้เวลาความสุขเดินนะครับความทุกข์การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ
บุญ ค่ะ
วันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่มีส่วนช่วยในการตามหาในครั้งนี้นะครับ แม้ว่าวันนี้ภารกิจจะจบสิ้นลงแต่ว่าการตามหาครั้งใหม่และภารกิจใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกสักครั้ง
เขาได้มาไหม เขาได้มาหาแม่ไหมวันเนี้ย
ยังคิดถึงเสมอไม่รู้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอ
ลูกสาวใครก็ไม่รู้
้ คุณรจนาถ
ก็เหมือนแม่อยู่นั่นแหละ
ครับแม่รออยู่นะครับ
แม่ไม่ได้โอ้ย สี่สิบกว่าปี
แม่หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกัน
อืม
แม้อดีตการพลัดพรากบนรถไฟจะเปลี่ยนชีวิตที่ร้ายให้กลายเป็นดีแต่สิ่งที่ดีที่สุดของเขาคือการได้พบพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ไม่เคยคิดจะตามผมเลยเหรอเคยคิดถึงผมบ้างไหม
เราจะช่วยเขาให้พบสิ่งดีๆได้หรือไม่ติดตามได้ในวันนี้ที่รอคอยเสาร์ที่เก้ามิถุนายนนี้บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย เค ที วี